ลั่นอีกแล้วพี่น้อง เอาอันนี้เสร็จพี่น้อง อันนี้เสร็จ อันนี้เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยครับผม เสร็จบ่เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วนี่ครับผม กลับหายพี่น้อง กลับผมหายไปใส่ กลับหายแล้ว กลับหายแล้ว เดี๋ยวผมหาก่อน มีหยังบ่พี่น้องอิหยังมาเอาปะเนี่ย หลังนี้ก็ดีดพี่น้อง หลังนี้ก็ลั่น สวัสดีครับผม พามาหาดักหนูคือเก่าพี่น้อง พามาใส่กับเหล็กครับผม เหยื่อกับปูเผา กับเหล็กสิบกว่าอันครับ กับเหล็กสิบกว่าอัน ใส่ไปแน่เลยพี่น้อง ใส่ไปหลายอันละ มาเบิ่งหมายน้ำกันครับผม นี่ครับ ริมสาพี่น้อง จุดแรกก็จะเป็นไม้ริมสาครับผม ริมสา ตรงนี้ก็มีพี่น้อง มี มี มีป่าอ้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง มีต้นอ้อยน้อยหนึ่ง งามเลยครับหม่องนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งกระดักไปหกเจ็ดอันแล้วพี่น้อง ได้รุ่นครับผม สวยๆงามๆเลยครับผม สวยๆงามๆเลยครับ โอเคครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ไปลุยน้ำกันพี่น้อง ว่าสิคือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิคือบ่ ไม้เก่าเขาเจ้าพี่น้อง เบิ่งละเป็นไม้เก่าเขาเจ้า แต่ว่า รอยยังใหม่ๆครับผม น่าสิย่างหนูแบบเคี้ยวๆอ่ะพี่น้อง ย่างหนูแบบเคี้ยวๆก็ลองก็ลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้โตบ่ ถ้าได้โตก็ถือว่าแจ๋วเลยครับ ที่แรกว่าสิพาลงห้วยพี่น้อง ห้วยอยู่ข้างหลังพี่น้อง ที่เราสิพาลงห้วยหม่องเคยมาหาอยู่หากิน มาพอจุดนี้ก่อนก็เลยดักจุดนี้ กะสิเหลือลงห้วยจักน้อยหนึ่งพี่น้องบ่กี่อัน บ่กี่อันครับ แถวๆนี้ก็สิมา มาดูอีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นห้วยยาวลงไป ผมก็ใส่เคยใส่ลงไปเรื่อยพุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็มาพอสระนู่นนี่ก็ใส่ไปนู่นนี่ก่อนแล้วก็สิไปใส่อยู่ห้วยน้ำอีกจักหน่อยนึง แล้วก็ทริปหน้าก็อาจจะมาลุยห้วยแบบเต็มๆครับผม โอเคครับ ไปลุ้นไปรับชมกันพี่น้อง โอเคครับผม มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งทาง แบบแปลนคักอ่ะ พี่น้องว่ายังมีโตบ่ แต่ว่าหมายเก่าเขาเจ้าได้ครับผม ผมว่าจังได้ก็มีโตครับทางแปลนปานนี้พี่น้อง แล้วกันนี่ครับ จุดที่ใส่พี่น้อง เป็นรอยมากัด กินอ้อยพี่น้อง แต่ว่าก็รอย รอยเก่าจักหน่อยละครับ รอยบ่ใหม่ปานใด ถ้าใหม่ๆนี่ก็เฟิร์มได้เลยล่ะพี่น้องแต่ว่านี่ก็ได้ลุ้นอยู่ครับผม ก็มีรอยนั่นรอยนี่รอยหากินน้ำโคนอ้อยพี่น้อง โอเคครับผม ได้ลุ้นครับ มาเบิ่งจุดนี้นำกันครับผม เป็นไม้ขอบสระพี่น้อง ก็เป็นไม้เก่าเขาเจ้าครับผมเก่าเขาเจ้าไม้เฮาพี่น้อง เบิ่งร่องรอยเลยก็ได้สิพอมีโตอยู่ครับผมมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับผมพี่น้อง คุยครับ นี่พี่น้อง เป็นคุย นี่ก็เป็นคุยครับผมเป็นคุยคุยเดียวกันเลยพี่น้อง ดักไว้นี่ครับผม นี่ครับ เป็น จุดเพิ่นมา นั่งมาหยังพี่น้องส่งใหม่ๆอยู่ ยังส่งใหม่ๆส่งเหลื่อมๆอยู่ เหยื่อกับปูเผาครับผม โอเคครับพี่น้องได้รุ่นครับผม มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนำกันครับผมใกล้ๆกันพี่น้องดูตะกี้ใส่อยู่ตรงนู้นครับอีกจุดนี้ใกล้ๆกันครับ นี่ครับพี่น้อง หญ้ายังเขียวๆอยู่ครับผม ก็รับประกันได้ว่าน่าสิพอมีโตอยู่พี่น้องหญ้ายังเขียวๆอยู่นี่ครับ ดักไว้นี่พี่น้อง นี่เป็นรอยขุดรอยหยังหาอยู่หากินไปเรื่อยๆผมใส่อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงพูนพี่น้องตรงพูน สวยๆพี่น้องได้ลุ้นครับผม มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนำกันพี่น้องอันนี้ริมห้วยครับผมนี่ครับพี่น้องข้างหลัง มาถึงริมห้วยก็เหลือกลับอยู่ สามอันสี่อันพี่น้อง เหลือกลับอยู่สี่อัน มาเบิ่งจุดแรกนำกันครับผมลงมาก็มาเจอเลยพี่น้องคุย นี่ครับพี่น้อง คุยอยู่นี่ครับผม รอยกัดทัวเลยครับผม นี่พี่น้อง เบิ่งรอยกัดครับผม เบิ่งรอยพี่น้องรอยเป็นก้อนขี้ก้อนหยัง นั่นครับผมดักไว้ข้างในนี่พี่น้องนะ เห็นไหมครับ เหยื่อกับปู โอเคผมได้รุ่นครับ สำหรับกับเหล็กกระดักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไม้ห่วยก็ดักไปสามสี่อัน สี่อันครับพี่น้องห่วยสี่อัน แล้วก็นี่ครับพี่น้อง เป็นทางนี่พี่น้องทางเข้าไปในป่าเพิ่นอาจจะข้ามมาแต่ทางขุนมาจังซี่พี่น้องมา ทางไปครับผม ผมก็ดักนี่ครับพี่น้อง กับฟ้าพาจิ๋ว ไว้อันนึงตรงนี้ กับฟ้าพาจิ๋วอันนึงอยู่นี่ แล้วก็มีกับเหล็กพี่น้อง มีกับเหล็กอยู่ตรงกลาง นี่ เหยื่อกระปู แล้วก็เทื่อเพิ่นมาแตะทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ดัก นี่ครับ กับฟ้าผ้าจิ๋ว กะ ดักกับเหล็กไปประมาณสิบ ห้าประมาณสิบห้าอันพี่น้อง ประมาณสิบห้าอันแล้วก็ กับฟ้าผ้าจิ๋วสองอันครับผม ก็ถือได้รุ่นถือว่าได้รุ่นครับไม้สวยทุกจุดเลยพี่น้องไม้สวยสวยสวยครับ ไม้ห่วยก็สวยพี่น้องเป็นร้อยเป็นหยังกัดหลายครับผม รุ่นการมื้อเช้าพี่น้อง ว่าสิมีตัวมีแต่ไม่รับชมบ่นะพี่น้องเนาะโอเคผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับผม พามายามหนูคือเก่าพี่น้องเมื่อวานดักหนูไว้ครับผม สายแล้วครับ เมื่อวานดักหนูไว้ ประมาณสิบห้าหลังครับผมเป็นกับเหล็กครับ เหยื่อกระปูเผาเด้อพี่น้องเหยื่อกระปูเผาแล้วก็ฉีดด้วยน้ำหอมดาวนี่สีฟ้าคือเก่าครับผม ไปลุยกันเลยครับผมบ่เว้าหลายบ่ใหญ่ห้างพี่น้องสายแล้วครับผมไปกันเลย หลังแรกอยู่นี่พี่น้อง หลังแรกอยู่นี่ครับข้างหน้าแล้วก็มีอยู่สาอีก สามสี่หลังอยู่สาอีกสามสี่หลังอยู่สานี่งามพี่น้องหมาอยู่สานี่งาม มาลุ้นหลังแรกกันครับผม นี่ส่งเป็นมุนๆเลยพี่น้อง หาก่อน ผมหาก่อนพี่น้องส่งเป็นมุนๆคือ มีงัวมาเหยียบ โอ้นี่พี่น้องเจอละ บ่เอาครับหลังแรกเป็นเหยื่อขี้ไต้พี่น้อง เป็นเหยื่อขี้ไต้บ่เอา สายแห้งพี่น้อง หลังแรกขี้ไต้บ่เอาครับ มีขี้ไต้อยู่บ่กี่หลังครับเพราะว่ากับปูมีบ่หลายตัวพี่น้อง มาลุ้นหลังต่อมากันแล้วผม มีหลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้องอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงต้นอ้อย มาลุ้นน้ำกันครับผม อืมกับดีด กับดีดแต่บ่มีโตพี่น้อง นี่ครับ กับดีดแต่ว่าบ่มีโต เกิดหยังขึ้น บ่มีร่องรอย กับดีดแต่บ่มีโต อีกหลังนึงอยู่นี่พี่น้อง ตรงตรงต้นโค่นโค่นต้นอ้อยนี่ครับ มาเบิ่งสิมีโตมีแต้มบ่ หลังนี้ก็น่าโดนแห้ง เอ้าหลังนี้ก็ดีดอีกพี่น้อง คือบ่มีโต โอ้ยหนูน้อยพี่น้องนี่ครับ เห็นแต่หางหนูน้อยมาเข้า หนูน้อยเขามากินก่อน โอเคครับผม ได้แต่หาง มาลุ้นกันต่อครับผมแต้มแรกยังบ่มาพี่น้อง เป็นไม้เก่าพี่น้องไม้เก่าอันนี้เก่าหลายเก่าแล้วล่ะ ไม้เก่าเพิ่นเอามาลองเบิ่งครับผม หลังนึงอยู่นี่พี่น้องขอบตา เบิ่งร่องรอยพี่น้อง อยู่ให้เบิ่งร่องรอยนี่ครับ ครับเบิ่งร่องรอยพี่น้อง เราผมใส่ไปพูดทางใน เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ ผมใส่ไปข้างในแถวๆนี้พี่น้อง บู๊ยบ่เอาพี่น้อง น่าโดนแห้งครับจุดนี้นี่พี่น้องมีขุยอยู่นี่ มีขุยอยู่ในนี่ครับนี่ขุย บ่เอาเลย โอเคครับผม น่าโดนแห้งพี่น้องจุดตะกี้นี่ ผมว่าจังได้กับบ่เหลือแท้ๆละพลาดเลยครับบ่เอาเลย หนูก็ขี้เขี้ยวแห้งพี่น้อง เพราะว่าร้อยไม้ร้อยหยังเต็มเลยครับ หนูก็ขี้เขี้ยวแห้ง ไม้สาอีกสองจุดครับผมดูน้ำกันครับ อีกสองจุด จุดหนึ่งอยู่นี่พี่น้องข้างหน้านี่ ตรงนี้ก็งามเหมือนกันครับผม กลับหายพี่น้อง กลับหาย กลับหาย เอากลับมาอยู่ลุมพี่พี่น้องเขาว่ามีโต แปลกๆอยู่เด้ ผมใส่ไว้นี่ครับนี่ใส่ไว้นี่ กลับมาอยู่ลุมเพีย รอยเปื้อนขี้ตมพี่น้องนี่ เป็นรอยเปื้อนขี้ตม อืม ทั้งมายามสายน้ำพี่น้อง นี่ครับว่างไว้นี่ครับผมนี่ว่างไว้นี่ ดีต้องไปอยู่ลุมพูนพี่น้อง ทั้งมายามสาย อุ้ยเซ็งเซ็งพี่น้อง กับลันแต่บ่มีโต อีกจุดหนึ่งอยู่นี่ครับ หาก่อนพี่น้อง ผมใส่ไปแถวๆนี้ครับ โอ้เจอแล้วผม เจอไม้ละ ใส่ไปข้างหน้านี่พี่น้อง จุดนี้บ่เอาพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งคุย ร้อยกันหยากันยังบ่เอา เหยื่อคือเก่า โอเคครับผม เสียดายไม้สะตะกี้พี่น้อง บ่มีจักแต้มเลยครับผม มีลันอยู่หลังหนึ่ง แต่ว่าบ่มีโต จุดต่อมาครับผม นี่พี่น้อง เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ้าจำบ่ผิดมีอยู่ข้างหน้าหลังหนึ่งแล้วก็อยู่พูดอีกหลังหนึ่ง แล้วก็อยู่ทางนั้นอีก สองหลัง จุดนี้ก็เป็นไม้เก่าคือกันพี่น้อง จุดไม้ไม้เก่าเพิ่นอยู่หันมีสองหลัง มาเบิ่งตรงนี้ก่อนครับผม มีร่องรอยก็บ่บ่บ่มั่นใจว่าสิมีโตบ่พี่น้องตัวมีโตบ่ครับ ดักเบิ่ง กลับหายพี่น้อง กลับผมหายไปใส กลับหายแล้วกลับหายแล้ว เดี๋ยวผมหาก่อน มีหยังบ่ พี่น้องอิหยังมาเอาปะเนี่ย นี่ครับให้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ ได้แต่ขาพี่น้องโอ้ย ได้แต่ขา ได้แต่ขาพี่น้องโอ้ยโอเคครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ เสียดายไม้สะตะกี้พี่น้อง บ่มีจักแต้มเลยครับผม มีลันอยู่หลังหนึ่ง แต่ว่าบ่มีโต จุดต่อมาครับผม นี่พี่น้อง เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ถ้าจำบ่ผิดมีอยู่ข้างหน้าหลังนึงแล้วก็อยู่พูดอีกหลังนึง แล้วก็อยู่ทางนั้นอีก สองหลัง จุดนี้ก็เป็นไม้เก่าคือกันพี่น้อง จุดไม้ไม้เก่าเพิ่นอยู่หันมีสองหลัง มาเบิ่งตรงนี้ก่อนครับผม มีร่องรอยก็บ่บ่บ่มั่นใจว่าสิมีโตบ่พี่น้องยังตัวมีโตบ่ครับ อยากเบิ่ง กลับหายพี่น้อง กลับผมหายไปใส กลับหายแล้วกลับหายแล้ว เดี๋ยวผมหาก่อน มีหยังบ่ พี่น้องอิหยังมาเอาปะเนี่ย นี่ครับให้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ ได้แต่ขาพี่น้องโอ้ย ได้แต่ขา ได้แต่ขาพี่น้องโอ้ยโอเคครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ได้แต่ขาพี่น้อง <laughs> ดีดแห้งโพดหรือจังใดผู้ ไปลุ้นกันต่อครับผม ข้างหน้านี่ครับ หลังนี้ก็ได้ดุนอยู่เด้พี่น้องงามอยู่เด้ เบิ่งก่อนผมใส่ไว้ใส่ หลังนี้ก็ดีดพี่น้องหลังนี้ก็ลั่น มันคือบ่มีหยัง อุ้ยเขาบ่จังอีกแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้องเบิ่งแดงๆอยู่นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง แดงๆอยู่นี่ เขาบ่จังพี่น้อง โอเคครับผม สองหลังติดๆเลยพี่น้อง สองหลังติดๆเลยครับบ่ได้หนูพี่น้อง หลังหนึ่งได้แต่ขาอีกหลังหนึ่ง แดงๆติดเลยครับ เซ็งเลยครับเซ็งเลย สิหมานบ่ล่ะพี่น้องสิได้ออมบ่มือเนี่ย ไปรุ่นกันต่อผมข้างหน้ามีอีกสองหลัง นะครับข้างหน้ามีอีกสองหลังพี่น้องไม้ใกล้ๆกันพี่พี่น้องมึง ร้อยไม้เต็มครับ อิหยังบ่ บ่เอาพี่น้อง จุดนี้บ่เอา เป็นขี้ไต้พี่น้องสังเกตเบิ่ง ขี้ไต้บ่ค่อยเอาเลยครับ ขี้ไต้บ่ค่อยเอาพี่น้องแต่หาเป็นเหยื่อกระปูนี่เขาอยู่ นี่พี่น้องเมืองไทย ผมว่าก็ยังมีอยู่เด้บ่รู้ว่าหนูน้อยหรือหนูใหญ่ ห้าง งามเลย อยู่นี่ครับ เบิ่งก่อนใส่ไปใส่ ลานอีกแล้วพี่น้อง เอาอันนี้เสร็จพี่น้องอันนี้เสร็จอันนี้เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยครับผม นี่ เบิ่งทางนี้พี่น้องนี่บ่น้อยครับบ่น้อยบ่น้อยได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับผมได้อยู่ เรียบร้อยครับโอเคผมเดี๋ยวเอาตัวออกมาให้เบิ่งครับผม นี่ครับผมได้อยู่พี่น้องตัวงามอยู่ นี่ได้แล้วได้แล้วแต้มหนึ่งมาแล้วหลังจากรุ่นมาหลายหลัง รุ่นขนาดหนักเลยโอเคครับผมไปรุ่นกันต่อครับ ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับผมอุ้ยรุ่นหนักขนาดพี่น้อง ได้ขา ได้แต่ แดงแดง เทื่อสิได้ตัว รุ่นขนาดหนักเลยครับพอไม้เก้าพี่น้องหนูเขียวครับผม จุดนี้มีอีก สี่หลัง มีกับเหล็กอีกสี่หลังแล้วก็กับฟ้าผ่าอีกหลังหนึ่งเป็นไม้ห่วยครับผมเป็นไม้ห่วย ไปลุยกันเลยครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอาพี่น้อง นี่ครับ บ่แม่นหนูพี่น้อง เดี๋ยวเขามาเก็บครับผม ผมใส่ไปแถวๆนี้จุดนึง เสร็จบ่เสร็จเลยพี่น้องเสร็จแล้วนี่ครับผมนั่น นั่นครับ เดี๋ยวมาเก็บพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งมาแล้วครับผม อยู่ข้างในนั่นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งครับผม มาเบิ่งจุดนี้ก่อน ฟ้าผ่า นี่ใส่เลยพี่น้อง ส่งเป็นมุนมุนอุยปุย ส่งคือถือ มันบ่อยู่คือเก่าพี่น้องนี่ มันถืออีหยัง มีรอยขนหนูอยู่ มีรอยขนหนูอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวหนูบ่มี มันลานแบบไหนนอนคือคนเอานี่ไหมพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่พี่น้องขนหนู มีรอยขนหนูบ่อยู่คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บ บ่อยู่คือเก่า มันลานละแบบ ลานละแบบนอนอยู่พี่น้อง ลานละนอนอยู่มีขนมีรอยขนพร้อม คือยังเสร็จคนอยู่พี่น้อง เซ็งเลย อยู่ข้างในมีอีกอันนึงแต่ว่า เป็นเหยื่อขี้ไต้พี่น้องกับปูเบิดก่อนเป็นเหยื่อขี้ไต้ ถ้าเป็นเหยื่อกับปูก็ได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหยื่อขี้ไต้ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพื่อฟุก ใส่ไปข้างในเลยครับ เหยื่อขี้ไต้พี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนนี่ไง ใส่ไปใส่แล้วพี่น้อง โอ้บ่แม่นขี้ไต้เด้อพี่น้องบ่บ่ลั่น เหยื่อกระปู ผมจำผิด เหยื่อกระปูหายไป แต่ว่าบ่ลั่นนี่ เมื่อวานยังบ่มีรอยมัน ขุดดินตรงนี้เลยพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่ เมื่อวานยังบ่มีรอยมาขุดดินเลยครับ เหยื่อกระปูแต่ว่ากระปูหายไปครึ่งตัว บ่มีแต้มบ่ลั่น เหลืออีกสองหลังพี่น้องได้ลุ้นทุกจุดเลยครับผมได้ลุ้นทุกจุดเลยเหลืออีกสองหลัง ไปเบิ้งตรงนี้น้ำกันครับผม หลังนี้ใส่ไปข้างในพี่น้องบริทายให้เบิ้งว่านพี่น้องเบิ้ง เบิ้งรอยขุด พี่น้องเบิ้งข้างในขุดอะ รอยขุด นี่ พี่น้องมันหนูอีหยังครับนี่ รอยขุด เบิ้งก่อนมีโตบ่นี่พี่น้องเบิ้งรอยขุด นะครับ มีหยังบ่ บ่เอาพี่น้อง ใส่ไว้นี่ นี่ครับบ่เอา บ่แน่ใจว่าหนูหยังพี่น้องแต่ว่าขุดแบบ มุนอุยปุยเลยครับ บ่แน่ใจ รอยขุด หากินแบบมุนอุ่ยปุ้ยแล้วครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องหลังนี้ก็มีขุยหลังสุดท้ายนี่ก็มีขุยงาม หลังนี้ก็ความหวังอีกหลังหนึ่งนะครับ ผมถ่ายโพสต์รูปลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่พี่น้อง หลังนี้ก็ความหวังคือกันงาม ใส่ไว้ข้างในพูดครับมีขุยอยู่ในอยู่ในปุ่มใหม่นี่พี่น้องเป็นขุย เหยื่อกับปูพี่น้อง สิเป็นจังได สิเสร็จบ่ กลับหายพี่น้อง กลับผมหาย ผมว่างไว้นี่หันเห็นซากกับปูบ่พี่น้อง ผมว่างไว้นี่ กลับหายเดี๋ยว หาก่อนครับ เค็งๆมาทางนี่ อุ้ย อีหยังแบะมันบุพี่น้องอีหยังว่านั่นมันบุ นั่นพี่น้องให้เบิ้งบ่ได้ อยู่นี่ครับให้เบิ้งบ่ได้พี่น้องอีหยังแบะทองมันบุโอเคครับผม ก็ยามครบเรียบร้อยพี่น้องยามครบเรียบร้อยครับผม ก็ได้ออมอยู่พี่น้องพอได้ออมอยู่ แต่ว่าเสียดายพี่น้อง บางหลังก็มีแต่ขาบางหลังก็ ติดระบอยู่ จงจะร้อยแดงๆไว้พี่น้องก็มี กับฝ้าผ้าที่ก็มีแต่ขนไว้จังซี้ ก็ได้รุ่นหลายจุดครับผมได้รุ่นหลายจุดก็เจอ เจอหนูเขียวพี่น้องเจอหนูเขียวเนาะ เจอหนูเขียวเจอหยังเนี่ย บ่เข้าจังๆกับบ่ได้โตพี่น้อง มาเบิ่งแต้มน้ำกันอีกทีนึงครับผม นี่ครับ พอได้ออมเหรอพี่น้องพอได้ออมครับผม ก็ถือว่าหมานคือเก่าครับผมพอได้อยู่ได้กินพี่น้องหาอยู่หากิน เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยว หลังปีใหม่พี่น้อง มันจะเป็นห้วยลงไปข้างล่างครับพี่เป็นทางหนู ลงไปเลยครับผมเดี๋ยวผมสิมาดักครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาดัก มันสิมีเป็นเลาะห้วยเป็นไม้งามคุยที่เคยมาได้พี่น้องที่เคยมาผมเป็นคุยงามคุยหยัง ถือมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หาอยู่หากินขอบคุณทุกการรับชมครับผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันปีหน้าพี่น้อง ขอบคุณครับผม